มาริโอขอรับผิดชอบผลงาน ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นหลังจบเลกแรก มาริโอ ยูรอฟสกี้ กุนซือเมืองทองยูไนเต็ด ยอมรับเกมแพ้เชียงรายยูไนเต็ด ไม่เป็นไปตามที่หวัง และต้องรับผิดชอบเรื่องผลการแข่งขัน ลั่นขอพากิเลนผยองจบเลกแรกให้สวยที่สุด ส่วนหลังจากนั้นจะเป็นอย่างไรก็ไม่รู้เหมือนกัน เมื่อสโมสรมีหลายๆเรื่องที่อาจจะต้องปรับเปลี่ยน เพื่อที่จะก้าวเดินไปข้างหน้า พร้อมยอมรับเรื่องนักเตะบาดเจ็บ ป่วย ติดโทษแบน ไม่ใช่ข้ออ้าง จากเกมที่กิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ด บุกแพ้ลีโอเชียงรายยูไนเต็ด หนึ่งต่อสาม เมื่อวันเสาร์ที่ สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา ทางด้านมาริโอ ยูรอฟสกี้ หัวหน้าผู้ฝึกสอนเมืองทองยูไนเต็ด ให้สัมภาษณ์ผ่านทีมงานว่าผลการแข่งขันที่เกิดขึ้น มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดหวังไว้ พอผลมันไม่เป็นไปตามที่หวังไว้ ทุกคนก็อาจจะมองว่าเราเล่นไม่ดี ก็แล้วแต่ ซึ่งก็ยอมรับได้ ผมจะต้องรับผิดชอบในเรื่องผลการแข่งขัน เราเหลืออีกเกือบๆสิบวันในการจบเลกแรกให้สวยที่สุด ก็อยากให้ทุกคนกลับไปทบทวนตัวเองกับเกมที่ผ่านมา และเกมก่อนหน้านี้ ว่าเรามีจุดไหนที่ยังผิดพลาดที่ยังต้องแก้ไข มาริโอยังเผยว่าไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่จบเลกแรกไปแล้ว ไม่ใช่แค่ตัวผมอย่างเดียว แต่ยังรวมถึงนักเตะและสโมสรที่ยังมีหลายๆเรื่องที่อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนเพื่อที่จะก้าวเดินไปข้างหน้าและทำสิ่งที่มันดีขึ้น กุนซือใหญ่กิเลนผยองยังเผยอีกว่าเรามีปัญหาในการจัดทัพ ลูคัสโฮชา ก็เจ็บจากเกมบอลถ้วยกลางสัปดาห์ ส่วนสหรัฐกัญญาโรจน์และอดิศักดิ์ไกรสอนเป็นไข้ ส่วนเกมส่งท้ายเลกแรกที่จะเปิดบ้านรับทรูแบงคอกยูไนเต็ดจะไม่มีพิชา อุทราที่ติดโทษแบน แต่นั่นก็ไม่ใช่ข้อแก้ตัว พิชาอาจจะเป็นผู้เล่นที่สำคัญสำหรับเรา แต่สำหรับผมก็มองว่าผู้เล่นคนอื่นๆก็สามารถทดแทนกันได้ และเชื่อว่าจะสามารถทำผลงานได้ดีเหมือนกัน